นั่งมาเพียเลย
ถ่ายวิดีโอด้วยนี่
เออนี่เปิ้นบ่ขาย
ถ่ายตอนย่างเข้าไปเนี่ย
ที่มันนี่เปิ้นบ่ขายนี่บอกนี่
ตรงนี้บ่ขาย
นี่บ่ขาย
ตรงนี้บ่ขาย
ยางที่เขาต้องพูดไล่มาเนี่ย เปิ้นจะขายนี่
ฮะ
นี่เปิ้นจะขายเนี่ย
อ๋อ
ที่ว่างอยู่น่ะ
ที่พี่แจ้ซื้ออะไรนี่
เออ
ซื้อเนาะ
มันบ่ชื่อเตี้ยมันว่าไทยพอ คือเนี่ยอีว่างนี่
แล้วมีพอออกจะได้ถ่ายรูป
ที่บ่ เนาะ
<laughs> วิดีโอคอล
เป็นโคตรเอี้ยอีกอะ ทั้งนั้นเปิ้นเที่ยวแล้วเปิ้นเอาแล้ว
ตั้งนี่ตังที่เข้ามาตะกี้สองข้างตังบ่ขาย เนี่ยโพ ตัดไม่หวกนี่มาเนี่ยเพิกแพะขายเนาะ
ทั้งนั้น
ปลาซักเนี่ยเนาะ
ตรงนั้นบ่ขาย
บ่ฮู้ละติจูดตัวใด GPS
<laughs> คือตั้งขวามือเนี่ยขาย
เออซ้ายนี่มือนี่บ่ขายอ่ะ
บ่ขายนะ
อ๋อตั้งนี่บ่ขาย มาซื้อนี่เราเพิกเพ่เนาะ
พวกเนี้ย
เพิกเพ่ขาย
นี่เป็นกระหวกอยู่นี่
ก็ห่วงนี่เป็นเขตแดนล่ะ
เออเขตเด่น มันจะขายตั้งเท่านี้ไปถึงคนน่ะ
ถ่ายได้หมอกเอี้ย ไปไหนก็ไม่ได้ละ
จะขายมาอีก็เอากะ เป็นปลาอยู่เป็นเที่ยว
โอ้ยญาญาโอ้
อ๋อ ให้ลูกได้เดี๋ยวก็ไปก็ละ
เฮ้อใครนี่
<laughs>
ไปเลยจะปล่อยไทยแต่ก่อน
น้ำหน้าเลย นี่มันก็เป็นบอก
สี่บ้านกันไหม
แกงขนมที่มันน่ะ
พี่แจ้ไปได้มาหันตีใต้ด้วยล่ะ
ก็ได้หันเตี้ย
ลึกแหประมาณ200 เมตรจากถนนต้นไม้เนาะ
มันว่าอยู่ไหนของมันก็ถ้ามี ถนนเข้าอีหน่ะ
ใช่เป็นถนนเตี้ย
แสงจะอีกอะเนี่ยถนนแสงเข้าไปอีก ถนนน่ะ
เราจะให้ผมจะเอาลูกไปพอคนอะไรก็จะซื้อ นี่ถนนทางเขา
ไปถึงก็แสงมันพอถึงคนจะฮื้อ คนจะรังวัดวันที่ 11นี่แล้วอี
11นาตีมาพอแต่เลยไหนเนาะ
มันสนใจอย่างนอกเขาเป็นพ่อแม่นอก ที่จะอีแสงกัน ที่ อีท้องก็บ่เปียกขึ้นละ พวกนี้แต่บ่ขายติ๊กเลยว่ะ
สละเวลามาแหวันหนึ่งพอเถอะ เท่าได้ก็ไหม
60,000งานน่ะ